ยาไฟสามพันห้าสวยจริงๆโอ้โหไฟสูงสีนี้หมดสภาพเลย
โคมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะอันนี้ผมยกทั้งโคมนะครับไม่ได้ผ่าออกมานะส่วนโคมเก่าเนี่ยเอาไปยกชุดเลยนะครับ
สามพัน สามพันบาท
คู่นี้ สามพัน นะครับถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ Accord นะครับ Gen แปดนะตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนโคมไฟหน้ากันนะครับเนี่ยผมจะพาไปดูโคมไฟหน้าเดิมนะครับมันออกเหลืองๆแล้ว เนี่ยเห็นไหมออกเหลืองๆแล้วแล้วก็เป็นโคมธรรมดานะครับโคมปกตินะหลอดเป็นหลอดซีนอนเป็นซีนอนโรงงานนะ เรามาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ เห็นไหมสังเกตดูอันนี้อันนี้เป็นลูกแก้ว นะเป็นลูกแก้ว เป็นโปรเจคเตอร์ถ้าอย่างนี้เรียกโปรเจคเตอร์วงแหวนชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ไฟอื่นก็เหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวเราจะย้ายโคมนี้ ขึ้นมาไว้บนนี้เดี๋ยวเราจะมามาดูกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนยังไงเนาะวิธีการถอดนะเพราะว่าวุ่นวายอยู่เหมือนกันใน Honda ตัวเนี้ย เริ่มต้นด้วยการถอดกิฟนะครับเขาจะมีกิฟอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวด้านหน้านะ แล้วก็ไขน็อตนะครับด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นน็อตยึดกันชนนะครับ เตรียมผ้าสักหนึ่งผืนนะครับตอนที่เราจะดึงกันชนออกนะครับกันตัวขอบกันชนไปขูดสีรถนะเดี๋ยวจะงานเข้านะครับ
นี่นะครับวิธีแกะตรงนี้นะ อย่างนี้นะ ดึงออกมาเสร็จมันจะมีมันจะมีกิฟอยู่ข้างล่าง ถ้าเราง้างเลยเดี๋ยวมันจะหัก เดี๋ยวกิฟมันจะแตก เราต้องเอาไขควงเนี่ย นี่ นี่
ตรงที่ผมเอาไขควงงัดเนี่ยเขาจะเป็นที่งับ ตัวกันชนนะครับกับตัวใต้ไฟนะครับขออภัยด้วยนะครับถ่ายไม่ได้ถ่ายไว้คิดว่ากล้องที่ถ่ายมันจะเห็นนะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆลองดึงออกมาก็จะเห็นนะครับมันจะงัดกันอยู่นะเมื่อก่อนผมจะดึงออกมาเลยนะแต่หลังๆเนี่ยพอรถมันเก่าแล้วอ่ะ พอดึงออกมาแล้วมันจะกัดขาดนะครับพอใส่เข้าไปมันก็จะไม่แน่นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเอาไขควงงัดออกนะครับ ฝาครอบด้านข้างนะครับตอนแรกผมจะไม่ถอดนะแต่ว่าไม่ได้นะต้องเอาออกนะมันเกะกะทำงานไม่สะดวกนะครับ ตัวโคมไฟเนี่ยมีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับด้านบนหนึ่งตัวด้านหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ด้านข้างหนึ่งตัวนะครับน็อตด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยจะเป็นน็อตหน้าตาเหมือนกันนะมันจะมีบูทอยู่ข้างล่างนะแต่ส่วนน็อตข้างบนนี่จะเป็นน็อตเบอร์สิบธรรมดานะครับ วิธีการถอดนะครับค่อยๆขยับขยับออกนะแล้วก็ ล้วงสายไฟจากด้านหลังออกนะครับ ค่อยๆค่อยๆบิดออก ถ้าบิดหลอดออกได้ก็บิดออกนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กเขาออกนะครับ ตัวโคมไฟเนี่ยเขาไปยัดโปรเจคเตอร์มานะครับ เขาจะมี cut off นะครับ เวลาเรายกสูงแล้วโปรเจคเตอร์จะทำงานนะ เราก็จะต้องเอาสายไฟคู่นี้ต่อเข้ากับตัวไฟสูงนะครับ ส่วนตัวไฟต่ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเข้ากับสาย ballast เดิมนะครับ ดูด้านล่างนะ สังเกตดูดีๆนะครับ มีขั้วไฟอยู่นะครับ ที่ปลั๊กของรถเนี่ยปลั๊กอันที่ผมจับเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กไฟสูงนะ เราดูด้วยตาได้เลยนะ มันจะเป็นสองเขี้ยวนะครับ ระวังอย่าให้ผิดนะ ส่วนปลั๊กไฟต่ำเนี่ยเป็นปลั๊กสีดำก็จะมีสองขั้วเหมือนกันนะครับ เราก็ปาดออกมาแล้วก็ทำการตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ต้องตัดนะ ผมจะใช้การปอกแล้วพ่วงเข้าไปนะ แต่ว่าเราต้องดูจากสีนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าอันไหนเป็นขั้วบวก อันไหนเป็นขั้วลบนะครับ อย่าเข้าผิดนะ ตัวไฟต่ำมาเข้าผิดเรายังสลับปลั๊กได้ แต่พอไฟสูงเนี่ยเข้าผิดเนี่ยเราจะต้องตัดต่อสายอย่างเดียวนะครับ ต่อไฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาทุกอย่างกลับมาใส่คืนที่เดิมนะ แล้วก็ทำการ test ไฟนะครับว่าติดไม่ติดนะก่อนที่จะเก็บนะครับ ถ้าไม่ผมมาประจำเลย ไม่ค่อยจะแบบไม่ test อ่ะ เฮ้ยติดแน่นอนนะ ใส่เข้าไปแล้วไม่ติดครับรื้ออีกหนึ่งรอบนะ
ยกไปสูงหน่อย
ลูกค้าที่มาทำรถร้านผมจะรู้ดีเลย ผมอาจจะพยายามทำให้เสร็จก่อนหน้ากากวิทยุเนี่ยเวลาลูกค้ามาเปลี่ยนวิทยุหน้ากากวิทยุผมจะกดที่หลังเลย เหมือนเป็นเคสนะ เรา test ไฟให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะใส่คืนเข้าไปนะอันนี้ผม
อ่าไฟนี่มันพังไปแล้วมั้งเนี่ยไฟหรี่เปลี่ยนมาเถอะ
ถอดหลอดไฟหรี่ออกมาด้วย
อ่าอ่าอ่า
Accord Gen แปด เนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนไฟหรี่นะครับ เราจะต้องถอดโคมออกมานะมันล้วงจากในรถไม่ได้จริงๆนะ
ไม่ติดแล้ว
เพราะฉะนั้นพยายามใช้หลอดไฟที่อย่างดีๆหน่อยนะครับ อย่างคันเนี้ยเปลี่ยนของผมไปสามปีแล้วนะ แล้วมาเปลี่ยนโคมใหม่ก็ยังใช้หลอดเดิมอยู่ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเปลี่ยนยาก ใช้หลอดแบบว่าคุณภาพสูงๆหน่อยนะครับ จากนั้นเราทำการเก็บโคมไฟนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมถ่ายแค่ข้างเดียวนะ กันชนนะครับ ถ้ามีสองคนนะแนะนำให้ยกขึ้นทั้งสองคนนะ แต่ถ้ามีคนเดียวเนี่ยยกทีละข้างนะครับ แล้วก็กดกิฟให้มันเข้าที่ขอบไฟทีละข้างนะ เสร็จแล้วเราค่อยตามไปเก็บ ริมนะครับ อย่าเพิ่งเอาผ้าออกนะ ถ้าเอาผ้าออกเดี๋ยวมันขูดกัน เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ แล้วมันจะแก้ยากนะ อ่าผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ นี่โคมไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะ อันนี้ผมยกทั้งโคมนะครับ ไม่ได้ผ่าออกมานะ คือไอ้ผ่าเราก็ผ่าได้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาซื้อสำเร็จมาแล้ว แล้วก็ส่วนโคมเก่าเนี่ยวางอยู่เนี่ยสองอันนะครับ ใครสนใจทักได้นะ มีตำหนินิดนึงนะครับ ข้างขวานะ อันนี้หักนะ แค่นั้นนะ นอกนั้นใช้ได้หมด ไฟซีนอนใช้ได้ ลองแล้ว บลาดใช้ได้นะครับ
เออสามพัน
เอาไปยกชุดเลยนะครับ
สามพันบาท
คู่นี้ สามพัน นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ
เออ เออ เออ
ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะ
มาแล้วแม็ก เจนเจ็ดเจนเจ็ดไม่เอา แอล อี ดี สักหน่อยเจนเจ็ดไม่อยู่เหมือนปีนึง
โอเคอันนี้ไฟหน้านะครับเห็นไหม
เอ้าก็มันมีพันสามพันหกพันเก้า ใช่รับประกันปีหนึ่ง
นี่ไฟหน้านะ ผมยกสูงนะสังเกตดูที่ ไฟต่ำนะมันจะคัตออฟมันจะเด้งขึ้นด้วยนะ นะ
ไฟตัดหมอกก็มี
โอเค เรียบร้อยครับ
ไม่เกี่ยว
ก้านมันมีออโต้นะ
ก็ก็คู่นะ
มันก็เลยแบบติดติดดับดับอะไรเงี้ยนะมีออโต้
เราจะใส่ตรงไหนก็คู่ไฟต่ำคู่หนึ่งไฟสูงคู่หนึ่งไฟตัด
เห็นไหมพอพอพอเปิดออโต้ปุ๊บมันก็ดับอะไรเงี้ยโอเคประมาณนี้ สนใจโคมทักมานะครับถ้าถ้าถ้ากำลังหาของอยู่นะครับก็ทักมาได้นะนี่เรียบร้อยแล้ว
ก็ไฟหน้ามันจะมีไฟสูงไฟต่ำแยก โดมหนึ่งอ่ะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ